นะครับ แล้วก็แฟนรายการประจำอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านก็ ช่วยส่งเรื่องต่างๆมาให้ผมนะครับ ขออนุญาตนำเสนอนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ขออนุญาตเอ่ยเป็นชื่อนะครับ ก็ท่านก็เมื่อวานก็ส่งเป็นคล้ายๆกับเป็นเสียงเพลงมานะครับ ของคุณโคโคลีนะครับ ท่านบอกว่าร้องไพเราะยิ่งนะครับ แล้วก็พูดถึงละครยิ่งใหญ่ของทางประเทศจีนนะครับ Mainland China นะครับ ประเทศจีนนะฮะ ซุยหูจวนนะฮะหรือว่า108ผู้ยิ่งใหญ่เขาเหลียงซานนะครับ ท่านก็ถามว่าคุณเทารู้เรื่องนี้ไหมครับ คนจีนรู้จักเรื่องนี้มาทุกยุคทุกสมัยนะครับ <laughs> ผมก็บอกว่าอายจังเลยผมไม่ทราบจริงๆครับ เพราะว่าต้องขอบพระคุณที่ท่านช่วยมาแชร์ข้อมูลให้ทราบนะครับ ท่านก็บอกงั้นก็ฟังเพลงไพเราะ มากๆนะฮะเนื้อหาเข้มข้นนะครับ เป็นเพลง ผมฟังดูเพราะดีนะครับ ค่อนข้างยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ดนตรีเครื่องเสียงอะไรต่างๆ ในเพลงที่ท่านส่งมาให้ทาง YouTube นะครับ ผมก็บอกว่าเสียงเพราะดีนะครับ ท่านก็บอกว่า ท่านโคโคลีนะครับ เสียงสุดๆเลยนะครับ เป็นดีว่านะครับก็ต้องขอบคุณท่านด้วยนะครับ แล้วก็ท่านก็บอกว่าสี่นิยายคลาสสิกของจีนนะครับท่านบอกท่านอ่านมานะครับ ไม่ได้อ่านอยู่เรื่องเดียวคือความรักในหอแดงนะครับ ที่อ่านยากที่สุด แต่สนุกที่สุดคือเรื่องวีรบุรุษเขาเหลียงซาน จริงๆ เรื่องแต่ละเรื่องนะครับ ผมบางทีผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมก็บอกท่านว่าสมัยก่อนผมอาจจะมีได้เคยดูละครนะครับ ที่ฮ่องกงนะครับ ที่ทีวีบีหรือที่ของชอบาเดอร์หรืออะไรต่างๆ ใช่ไหมครับ ที่ผมชอบเป็นหนังใหญ่เป็นละครที่ผมไปเช่ามาสมัยก่อนเรายังจำบรรยากาศได้ใช่ไหมครับ ที่เราจะไปร้าน วิดีโอเทปใช่ไหมครับ แล้วเราก็ไปเช่าหนังจีนนะฮะหนังอะไรต่างๆ ผมสมัยก่อนผมก็ชอบนะฮะอยู่บ้านเจริญนคร ซอย35สมัยก่อนปากทางบ้านผมระหว่าง35กับซอย37จะมีร้านเช่าวิดีโอครับ ผมก็ค่อนข้างไปเช่าบ่อยนะครับ สมัยก่อนผมชอบดูอย่างเช่นมวยปล้ำนะฮะ WWF มั้งฮะผมก็ไปเช่ามานะฮะมีตอนใหม่ๆมาผมก็ไปเช่าไปเช่าไปเช่าผมชอบนะฮะหรือว่าดูละครหนังแขกนะครับ อย่างรามเกียรติ์ หนุมานท่านหนุมานท่านพ่อหนุมานหรือหนังต่างๆนะฮะผมก็ไปเช่ามานะฮะบางทีเป็นหลายๆตอนเลยใช่ไหมครับ หรือว่า หนังฮ่องกงละครฮ่องกงผมชอบมากเลยนะครับ แต่ผมหาชื่อภาษาไทยไม่ได้แล้วนะครับ สมัยก่อนผมชอบดูมากเลยนะครับ รู้สึกจะมี4ภาคนะครับ ภาคหนึ่งก็เป็น10ม้วนเหมือนกันนะครับ เรื่องอ้อมอกแม่ครับอู้หนังสนุกนะฮะมีลูกชายคนโตมีอะไรต่างๆ แต่ผมหาชื่อเป็นภาษาไทยหรือภาษาจีนไม่ได้ผมจำได้แค่ว่าตอนนั้นเขาตั้งชื่อหนังว่าอ้อมอกแม่นะฮะแล้วผมก็ไปเช่ามาดู แต่ผมรู้ว่าเรื่องนี้แบ่งเป็น4ภาคเลยนะฮะแล้วก็แต่ละภาคนี่ก็10กว่าม้วน แต่ก็สนุกดีนะครับ แล้วก็มีเรื่องเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ มีเรื่องเยอะแยะเลยนะครับที่ผมไปเช่ามาแล้วก็มีขุนศึกตระกูลหยางหนังท่านเปาบุญจิ้นนะครับเรื่องอะไรต่างๆที่สมัยก่อนทางมีละครใหม่ๆออกมาผมก็จะไปถามวันนี้มีเรื่องใหม่มาหรือยังมีแล้วผมก็เช่าก็ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเราก็ดูบางทีวันเดียวก็จบแล้วนะบางทีวันเดียวเราก็ดูไปเลยดูถึงเช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเราก็เอาไปคืนแล้วก็ไปเช่าเรื่องใหม่มาดูใช่ไหมครับก็สนุกดีแต่บรรยากาศอย่างนี้มันหายากแล้วหลังๆก็เปลี่ยนมาอาจจะเป็นดิสใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เราสามารถที่จะหาข้อมูลหรือว่าหนังเก่าๆใช่ไหมครับจากทางค่ายเขาก็อาจจะมาลงใน YouTube ในเพจ Facebook อะไรต่างๆแต่เป็นตอนๆนะฮะเราก็กลับมาดูย้อนหลังได้หรือว่าดูในช่องเราก็ search เข้าไป Google ไปดูหนังเก่าๆได้ใช่ไหมครับก็ ตอนนี้อาจจะช่วยลดค่าใช้จ่ายลงได้ไม่เหมือนกับสมัยก่อนบรรยากาศเราจะเอาไปเช่าเทปที่ร้านขายร้านเช่าเทปวิดีโอใช่ไหมครับแล้วก็ดูหนังใหม่ๆอย่างหนังแรกๆที่ผมชอบดูก็มวยปล้ำเนี่ยฮะ WWF ใช่ไหมผมโอ้สมัยก่อนฮองโฮเก้นหรืออะไรต่างๆแต่ตอนนี้ผมจำแทบไม่ได้แล้วก็ฟุตบอลก็จะติดคล้ายๆกับ UBC Cable TV แล้วก็มาดูถ่ายทอดสดเหมือนกับสมัยก่อนก็จะมีจานแดงแล้วก็จะมีอย่างเป็น fiber optic มาใช่ไหมครับ ที่มาทางสายไฟเบอร์ก็อาจจะมีอยู่สมัยก่อนอาจจะมีอยู่2ยี่ห้อใช่ไหมครับมีเป็น จานแดงด้วยแล้วก็มีเป็นเคเบิลมาที่เป็นสายมาเดินตามบ้านใช่ไหมครับเราก็คุณพ่อก็ชอบดู ถ่ายทอดสด บอลนะฮะเราก็จะติดที่บ้านก็ติด2จุดเลยนะฮะก็มีทั้งจานด้วยมีทั้งไฟเบอร์มาด้วย fiber optic นะฮะที่แบบเป็นสายมาก็ติดทั้งสองค่ายเลยนะฮะแล้วก็เลือกดูคุณพ่อก็ชอบบางทีเราก็ติดตามคุณพ่อคุณแม่บางทีคุณแม่หลับอยู่คุณพ่อเรียก มาเชียร์เป็นเพื่อนหน่อยบางทีท่านเหงานะฮะแล้วเราก็หลับอยู่แล้วเราก็ มาดูมาเชียร์เป็นเพื่อนคุณพ่อใช่ไหมฮะแล้วท่านก็เล่าต่อนะครับว่า เรื่องหนังที่ผมบอกว่าอาจจะดูพวก ละคร ฮ่องกงหรืออะไรท่านก็บอกว่าเรื่องที่พวกเราคนไทยชอบมากๆก็คือไซอิ๋วอะไรเงี้ยฮะเป็นหนึ่งในเรื่องนั้นด้วยนะฮะผมก็โอ้ใช่ใช่ผมก็ชอบดูนะฮะไซอิ๋วแปะวงไต่เสียหุกโจ้นะครับท่านสนุกดีนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคหนึ่งภาคสองหรืออะไรต่างๆแล้วก็มีเป็นหนังใหญ่นะฮะเราก็ดูมันก็สนุกดีนะครับก็ช่วยทำให้เราแบบคลายเครียดได้ในอีกแบบหนึ่งบางทีเราเครียดเราเรียนหนังสือมาเราไปธุระมาบางทีเราก็ วันนี้อุ่นใจแล้วมีหนังใหม่มาใช่ไหมฮะเราก็เตรียมบางทีคุณแม่ก็เช่าเทปมาให้บางทีคุณแม่ก็เดินออกมาเช่าให้เพราะอยู่ไม่ไกลแล้วก็ทางร้านก็พอรู้จักกันใช่ไหมฮะบางทีมีอะไรคุณแม่ก็จะบอกมีหนังใหม่มายังมีแล้วเราก็ไปเช่าต่อใช่ไหมครับก็สนุกดีนะฮะแต่ว่าอาจจะใช้เงินเยอะหน่อยแล้วก็วิดีโอสมัยก่อนก็จะเป็นวิดีโอที่เป็นเครื่องรับวิดีโอใช่ไหมครับยังมีเก็บไว้อยู่เลยนะฮะที่บ้านแต่ว่าอาจจะเสียแล้วนะฮะบางอย่างเราก็ ยังคงอยากจะเก็บไว้ก็เก็บไว้อยู่บางอย่างเราก็อาจจะบริจาคหรือขายเป็นของเก่าไปก็เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนเครื่องเล่นเครื่องร้องเพลงคาราโอเกะนะฮะคุณพ่อก็สั่งให้เพื่อน ช่วยจัดเซตมาให้ก็มีทั้งวิทยุ มีทั้งวิดีโอมีทั้งอะไรต่างๆมีเป็นเทปที่ร้องคาราโอเกะก็มีคุณพ่อท่านมียุคหนึ่งท่านแบบท่านชอบคาราโอเกะท่านก็ ให้เพื่อนท่านช่วยมาจัดเซตให้แล้วก็เอาลำโพงเอาอะไรมาติดที่บ้านตอนอยู่เจริญนครนะฮะบางทีผมเคยกลับมาจากเมืองนอกบางทีก็มาร่วมร้องเพลงกับคุณพ่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ทำบรรยากาศเก่าๆแต่สมัยก่อนอาจจะไปเลี่ยน ขอประทานอภัยจริงๆนะครับแต่ว่าไหนๆพูดถึงเจริญนครซอย35ที่บ้านผมอยู่สมัยก่อนบ้านผมทำไข่อยู่สมมติบ้านเลขที่86 88 90ใช่ไหมฮะก็มีเรื่องลี้ลับนะฮะแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับได้โปรดให้อภัยผมด้วยนะครับแต่ว่าถ้าท่านไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะเพราะบ้านผมสมัยก่อนทำโรงไข่ต้องมีหลายห้องหน่อยเพราะว่าต้องดองไข่ต้องอะไรใช่ไหมครับเราก็อาจจะอยู่ชั้น3ใช่ไหมฮะแล้วก็ค่อยมาซื้อบ้านหลังที่เลขที่90ที่หลังเลยใช่ไหมครับสมัยก่อนบ้านเลขที่จะยาวกว่านี้นะฮะแต่ตอนหลังก็มีการเปลี่ยนเป็นบ้านเลขที่สั้นหน่อยนะฮะแรกๆเราก็ คุณพ่อก็ซื้อบ้านเลขที่88ก่อนนะฮะอยู่ตรงกลางเลยนะฮะก็อยู่แล้วก็ทำไข่แต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้มาอาศัยอยู่นะฮะเราก็คุณพ่อก็กับคุณแม่ก็ แล้วก็พี่ๆมาช่วยทำไข่ก็มาเช้ากันเย็นก็กลับไปนอนที่ตลาดสมเด็จนะฮะ ตรงบ้านตอนนี้บ้านปัจจุบันที่ผมเคยอยู่ก็คือเป็นบ้านที่ของ อากงนะครับคุณตาท่านซื้อต่อนะฮะแล้วเราก็ย้ายมาอยู่ที่เจริญนครก็อยู่ห้อง88ก็อยู่ชั้นบนนะครับชั้น3นะครับแล้วตอนหลังคุณพ่อก็มาซื้อต่อกับคนรู้จัก ที่บ้านเลขที่86นะฮะแต่บ้านเลขที่86นี่ถ้าใจไม่แข็งอยู่ยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าแรกๆเราก็ไม่ทราบนะครับบางทีมีคนรู้จักหรือว่ามีพี่แม่บ้านมาอยู่ใหม่ๆนะฮะท่านก็บอกว่าคือไม่ได้นอนทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้นะฮะเพราะว่าเหมือนกับมีคนเดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงนะฮะเราก็บอกอ๋อที่บ้านมีพี่นางไม้เพราะว่าคิดว่าบ้านที่86สมัยก่อนเนี่ยนะครับน่าจะมีต้นไม้ใหญ่นะฮะแล้วเขาโค่นต้นไม้ทิ้งนะครับมีพี่นางไม้ท่านสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ตอนหลัง มีท่านผู้รู้นะครับท่านก็บอกว่า คุณแม่ช่วยแนะนำคุณพ่อคุณแม่ว่าควรจะตั้งศาลนะฮะให้กับพี่นางไม้ที่บ้านเลขที่86นะครับแต่พอมีคนแปลกหน้ามานอนที่บ้านนะครับท่านจะนอนไม่หลับเลยนะฮะท่านบอกเหมือนกับมีคนมาเดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงทั้งคืนเลยนะฮะเราก็ลืมบอกไปว่าไปไหว้พี่นางไม้ก่อนนะฮะ ท่านก็เดินแต่ผมกับคุณพ่อคุณแม่ก็จะไปจุดธูปบอกพี่นางไม้ว่าท่านครับอย่าให้ผมเห็นเลยนะครับขอให้ท่านช่วยเนี่ยพวกผมพูดแล้วผมขนลุกเลยนะบอกว่าคุณพี่นางไม้อย่าให้พวกผมเห็นเลยนะคุณพี่ผมกลัวแต่ว่าท่านอยู่นะฮะช่วยปกป้องคุ้มครองพวกผมนะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนงานนะบางทีท่านก็ไปให้คนงานฝันนะฮะมีพี่คนหนึ่งนะฝันเห็นพี่นางไม้บ่อยแล้วก็ได้เลขด้วยนะฮะในตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลได้โปรดให้อภัยด้วยนะบางทีท่านก็ไปแทง2ตัว3ตัวสมัยก่อนเป็น30 ปีย้อนหลังไปนะฮะก็มีถูกนะก็ขอบคุณพี่นางไม้บางทีท่านก็ซื้อของ มาถวายพี่นางไม้ก็จะตั้งหิ้งไว้อยู่ชั้นล่างที่ดองไข่นะครับแล้วก็มีบางทีมี มีคนรู้จักหรือน้องๆคนงานมานอนช่วยงานใช่ไหมครับเขาก็บอกว่าเนี่ย สมมติบ้านผมอยู่ชั้น3แล้วชั้น4เป็นดาดฟ้าท่านก็บอกมีใครไม่รู้มากระโดดเชือก อยู่บนชั้น4เดินไปเดินมาเต็มไปหมดเลยมาปลุกพวกผมกับพ่อคุณพ่อคุณแม่เราก็นึกว่าโจรหรือเปล่าเฮ้ยทำไมมาตอนนั้นก็มืดแล้วนะครับเกือบตีหนึ่งแล้วอ่ะมาบอกมากระโดดเชือกมากระโดดอยู่ตรง ห้อง86ชั้น4พวกเราก็ต้องขึ้นไปกันทั้งบ้านเลยนะฮะแล้วก็มีพี่ๆที่มานอนด้วยอีก2คนก็ค่อยๆย่องขึ้นไปที่ชั้น4เปิดประตูออกไปไม่เห็นมีใครเลยเงียบกิ๊บเลยนะฮะแต่ท่านบอกว่า เหมือนกับมีคนมากระโดดเชือกทั้งคืนเลยท่านก็กลัวเราก็เลยบอกสงสัยต้องไปให้ท่านบอกว่าไปไหว้พี่นางไม้แล้วก็มีญาติ มาจากเมืองจีนก็มาพัก ก็เจอเหตุการณ์อย่างนี้เหมือนกันจนตอนหลังพอมีคนแปลกหน้ามาถ้ามาอยู่ผมก็จะบ้านผมจะติดกันแต่อยู่ชั้น3ก็จะบอกมาไหว้พี่นางไม้ก่อนดีกว่าแล้วคุณพ่อผมท่านกลัวมากเลยนะฮะท่านเพราะว่าปกติแล้วที่บ้าน บรรยากาศเมื่อ30กว่าปีก่อนตอนอยู่เจริญนครเนี่ยชั้น1ใช่ไหมครับเราก็จะไว้ดองไข่ เป็นโอ่งๆนะฮะเหมือนกับไข่เยี่ยวม้าที่เราเห็นตามร้านต่างๆหรือว่าเหมือนกับคล้ายๆไข่เค็มที่เราเขาแต่ว่าไข่เค็มจะใช้เป็นลังไม้ที่ใส่ไข่มาใช่ไหมครับลังไม้หนึ่งลังก็อาจจะบรรจุไข่ได้ประมาณ400ฟองแต่ว่าถ้าของที่บ้านจะใช้ทีแรกๆใช้โอ่งมังกรนะฮะแต่ตอนหลังโอ่งมังกรบางทีเวลาเราขึ้นลงหรือว่าขยับเนี่ยบางทีโอ่งมังกรเป็นรูรั่วแตกก็ใช้ไม่ได้ตอนหลังก็พัฒนาเป็นไปซื้อโอ่งเป็นถังพลาสติกนะฮะที่คล้ายๆเป็นถังที่เขาส่งมาเราไปซื้อร้านขายถังมือสองนะครับใบหนึ่งก็500-600 บาทนะฮะแต่พวกนี้จะทนหน่อยฮะเราก็มาล้างทำความสะอาดแล้วเราก็มาไว้หมักไข่เยี่ยวม้าแข็งแรงนะฮะเราก็ซื้อมาเป็นร้อยๆใบเลยนะฮะเพราะว่าเราต้องใช้ดองไข่ที่ห้อง86กับ88ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเราก็ คุณพ่อก็แล้วก็ชั้นลอยก็จะไว้วางของพวก ingredient ต่างๆนะฮะวัตถุดิบต่างๆใช่ไหมครับชั้นล่างเราก็จะมีไว้ดองไข่แล้วก็มีบางโซนไว้สำหรับตั้งไข่สดนะฮะเพราะว่าไข่สดที่บ้านก็จะมีคุณป้าหลายๆท่านนะฮะคุณลุงหลายๆท่านที่ท่านช่วยอีกเป็นเหมือนกับพ่อค้าคนกลางนะครับท่านรับไข่มาจากชลบุรีไข่เยี่ยวม้าที่สำคัญที่เคยเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบในรายการวิทยุจากประสบการณ์ที่บ้านนะครับต้องใช้ไข่น้ำเค็มนะครับเพราะว่าเคยใช้ไข่น้ำจืดมาดองอยู่ดีๆบางทีมันระเบิดเองได้อะไรได้ใช่ไหมครับตอนหลังเราก็เลยพยายามไม่ใช้เป็นไข่น้ำจืดนะฮะต้องไข่เป็ด เป็ดไล่ทุ่งเป็ดที่เป็ด ที่เป็นไข่ที่เลี้ยงทางทะเลนะครับไม่ว่าจะเป็นชลบุรีหรืออะไรต่างๆต้องเป็นน้ำเค็มนะฮะเสร็จแล้วบางท่านถ้าอย่างดองไข่เค็มเนี่ยเขาอาจจะให้กินพวก พวกกุ้งพวกอะไรต่างๆทำให้สีมันจะแดงแต่ของเราเอาแค่สีธรรมดาสีเหลืองๆธรรมดาไม่ได้เอาแบบเน้นสีนะฮะไม่ได้เน้นไข่แดงเน้นสีเพราะเราแค่เอามาดองไข่เยี่ยวม้า เสร็จแล้วคุณพ่อก็แล้วก็ชั้นสองก็จะไว้สำหรับไว้เป็นสต็อกนะฮะที่เรามาต้องมาทำไข่มาพ่นสีมาอะไรต่างๆบรรจุใส่กล่องนะฮะแล้วก็เรียงไว้บางทีเราก็ต้องลงวันที่ไว้ว่า ล็อตนี้ผลิตวันไหนล็อตนี้ผลิตวันไหนแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีของเก็บนะฮะเพราะถ้าช่วงขายดีๆเนี่ยเช้าออกเย็นออกเช้าออกเย็นออกไม่มีสต็อกเลยนะฮะแล้วก็จะมีอีก ที่ตอนนั้นห้อง 86ก็คุณพ่อก็จะบางทีกลางคืนนะฮะก็มาช่วยงานก็ มานั่งแปะกล่องนะครับเพราะเราจะมีกล่องใช่ไหมฮะเราก็สั่งจากโรงกระดาษมาแล้วก็มีกล่องมีไส้เราต้องเอาไส้กระดาษที่เขาตัดเป็นไส้ไว้รองใช่ไหมฮะไว้ใส่ไข่เป็นลูกๆถ้าคุณพ่อก็ต้องมานั่งเขาเรียกว่าสับไส้ใส่กล่องสับไส้เตรียมไว้เป็นเซตๆใช่ไหมฮะเพราะกล่องหนึ่งจะต้องมีไส้มีกระดาษกลางแล้วก็มีไส้บนไส้ล่างใช่ไหมครับเพราะเราต้องแบ่งเป็นหนึ่งกล่องแบ่งเป็น50 ฟอง50 ฟองถาดล่างด้านล่างเนี่ยฮะก็25 ฟองแล้วก็มีกระดาษกลางแปะไว้ วางไว้แล้วก็เอาไส้อีกด้านหนึ่งมาแล้วก็ใส่อีก25 ฟองแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ปิดกระดาษกาวตามที่ขั้นตอนคุณพ่อก็จะมานั่งแปะกล่องนะครับเพราะเอากระดาษกาวสั่งจากโรงงานมาแล้วก็มาแปะกล่องแต่ละใบแล้วก็เรียงไว้เป็นเซตหนึ่ง10 ใบ10 ใบ10 ใบเวลาไข่แห้งเรียบร้อยแล้วเราก็มาบรรจุใส่กล่องแล้วก็ปิดกระดาษ กาวแล้วก็ตอกวันที่ใช่ไหมฮะคุณพ่อก็นั่งเพลินๆนั่งเพลินๆปะกล่องอยู่นั่งเพลินๆหันไปเจอพี่นางไม้ท่านเดิน จะเดินไม่แน่ใจคุณพ่อบอกเดินจากชั้น3ลงมาชั้น2และจะลงจากชั้น2ลงไปข้างล่างลงไปที่หิ้งท่านคุณพ่อหันไปเจอท่านยิ้มให้ท่านสวยมากเลยนะครับแต่งชุดไทยสวยงามมากเลยคุณพ่อเห็นปุ๊บคุณพ่อปิดไฟปิดอะไรขึ้นนอนเลยผมกับคุณแม่ก็แปลกใจทำไมวันนี้คุณพ่อขึ้นเร็วคุณพ่อบอกเจอพี่นางไม้มาใช่ไหมฮะ ท่านก็กลัวแต่ท่านก็ไม่ได้กลัวผีอะไรว่าแต่ท่านบอกท่านเห็นเลยตรงเต็มเต็มเลยเพราะว่าสมมติว่าบ้านเรายาวเข้าไปใช่ไหมฮะแล้วก็มีบันไดใช่ไหมฮะบันไดอยู่ด้านในแล้ว ด้านนอกหน่อยก็จะไว้นั่งทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นบันไดบ้านผมตอนหลังทุบบันไดออกแล้วก็ตั้งบันไดอยู่ด้านหลังแทนเวลาขึ้นลงจะง่ายหน่อยใช่ไหมครับแล้วก็ปิดทางลงจากชั้น2ลงมาชั้นลอยชั้น1อีกห้องหนึ่งนะฮะแล้วพอดีพี่นางไม้ท่านเดินลงมาคุณพ่อเห็นคุณพ่อ ปิดไฟขึ้นไปนอนเลยโอ้เอ้ยวันนี้คุณพ่อนะคุณแม่ก็ถามว่าทำไมขึ้นมาเร็วจังออกเจอพี่นางไม้นะอะไรที่เล่าต่อนะฮะก็เลยเช้าอีกวันหนึ่งก็เลยพาคุณพ่อ มาจุดปักธูปนะฮะบอกพี่นางไม้ขอบคุณนะฮะที่ช่วยดูแลนะครับแต่ว่าเป็นไปได้อยากให้เห็นนะฮะกลัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนหลังก็ไม่เคยเจอพี่นางไม้นะครับแต่ว่าไม่ว่าเพื่อนผมมาหรืออะไรมาบางทีผมก็จะ ไปปักธูปบอกพี่นางไม้ด้วยครับวันนี้อาจจะมานอนเพราะว่ามีครั้งสมัยก่อนเรายังไม่มันเป็นเนี่ยพูดแล้วขนลุกจริงนะครับขอประทานอภัยที่เอาเรื่องลี้ลับมาเล่าให้ฟังสมัยก่อนจริงๆก่อนที่จะตั้งศาลนะฮะ มันแปลกมากเลยนะครับนี่เป็นความประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะบ้านผมที่บอกชั้น3 86กับ88 86เนี่ยที่มีพี่นางไม้อยู่กับ88ไม่มีนะฮะเป็นห้องปกติที่คุณพ่อคุณแม่นอนแล้วผมก็ไปนอนแจมๆกับคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เด็กนะฮะ แต่เวลามีญาติมาหรือใครมาเราก็จะให้มานอนห้องที่พ่อทำคุณพ่อสร้างให้ผมเป็นห้อง86เนี่ยให้ผมนอนแต่ผมไม่ได้ไปนอนผมไปนอนห้อง88กับคุณแม่กับคุณพ่อเสร็จแล้วบางทีมีคนมานอนนะฮะตอนนั้นยังไม่ได้ตั้งศาลอ่ะโอ้โหบรรยากาศมันผิดกันเลยนะฮะแค่2ห้องนะฮะแล้วก็เราแค่ทุบกำแพงออกนะแต่มันเย็นแบบเย็นวาบเย็นวูบเลยนะฮะ บางทีไม่ต้องเปิดแอร์ยังหนาวเลยอ่ะมันเป็นบรรยากาศที่มันแปลกมากเลยนะครับกับห้อง88ปกตินะแต่พอมาห้อง86เนี่ยไม่ได้เปิดแอร์ก็หนาวแบบมันหนาวเย็นแบบเย็นแบบระเยือกระเยือกระเยือกเลยนะฮะผมก็แปลกใจนะฮะแล้วก็ตอนหลังถึงเจอหลายๆท่านเจอประสบการณ์พอเจอประสบการณ์เสร็จแล้วก็เลยมีท่านผู้รู้ที่บ้านเคารพนับถือนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็มาปรึกษาท่านท่านก็บอกว่าเราตั้งศาลให้ที่นางไม้ดีกว่านะฮะเราก็ตั้งศาลแต่แถวบ้านแต่ก่อนอยู่เจริญนครผมก็เจอปาฏิหาริย์บ่อยนะฮะแล้วตอนหลัง พอแบบ86 88มันไม่พอแล้วพอดีมีเพื่อนบ้านบ้านเลขที่90เขาขายคุณพ่อก็เลยไปประสานเพื่อขอซื้อขึ้นมาแล้วตอนหลังก็เลยย้ายมานอนที่ห้อง90ชั้น2นะฮะแต่เชื่อไหมฮะผมเด็กๆจนโตผมไม่เคยโดนผีอำเลยนะฮะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับแต่พอผมมาอยู่ห้อง90นะ ที่ชั้น2เนี่ยกลางคืนเนี่ยพอตื่นมาตอนจะเช้าเนี่ย มันแปลกมากเลยนะครับพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่บางทีผมตื่นแล้วนะครับผมก็นอนอยู่คนเดียวนะแต่ผมโดนผีอำเกือบทุกวันเลยฮะแล้วมันแบบมันตัวผมขยับไม่ได้ผมเป็นประสบการณ์ที่เหมือนกับผมดูในหนังเลยนะฮะแต่ตรงนี้ขอประทานอภัยที่เอาเรื่องส่วนตัวมาเล่าแล้วเป็นเรื่องลี้ลับนะฮะท่านผู้ฟังอาจจะบอกว่าเรื่องไอ้นี่โม้ไปหรือเปล่าแต่ตัวส่วนตัวแล้วผมเจอมาเองนะฮะแล้วผมก็นอนอยู่เนี่ยเหมือนกับมีคนมากดทับผมเลยผมขยับไม่ได้เลยนะฮะท่านแล้วเป็นอย่างนี้บ่อยมากทีแรกผมก็นึกว่าสงสัยผมนอนท่าเดิมๆแล้วมันไปทับจนแบบมันเกร็งหรือเปล่าหรืออะไรแต่ผมมาสังเกตผมก็นอนติดเพราะว่าแรกๆในห้อง90บ้านชั้น2เนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากคุณแม่ก็กับคุณพ่อก็นอนบนเตียงหลังๆเอาเตียงออกก็เหลือแต่ฟูกใช่ไหมครับผมก็นอนอยู่ข้างๆตู้เสื้อผ้าที่ติดกับฟูกเลยพื้นที่มันก็ประมาณเมตรหนึ่งได้มันขยับตัวได้แต่ผมขยับไม่ได้เลยอ่ะมันแบบช่วงจะเช้าๆจะตื่นเนี่ยมันโดนเหมือนกับในความรู้สึกผมเหมือนกับมีคนมากดผมไว้พอมากดผมไว้เนี่ยผมทำอะไรไม่ได้เลยนะผมก็ในใจผมก็นึกนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะผมท่องอย่างเงี้ยทุกวันเลยแล้วผมก็นึกถึงกงเอกงนะครับออนี้ออนี้ออนี้กงเอกงปอท่านเทพเจ้ากวนอูที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูคลองสามผมนับถือผมก็ท่องคาถาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมนับถือนะมันใช้เวลาสักพักหนึ่งตอนหลังก็หายพอหายก็ปกตินะครับแล้วก็มาเจออย่างเงี้ยบ่อยมากเลยแต่บ้านเลขที่90เนี่ยพอดีที่บ้านผม ตั้งจันเท่าที่อยู่ที่ บ้านเลขที่88ครับแต่ว่าบ้านเลขที่90จะตั้งอาเหล่าแปะหวยหลังเซียนอยู่ชั้นล่างนะครับแต่นี่ผมอยู่ชั้น2อาจจะอาเหล่าแปะนั่งท่านนั่งอยู่ด้านล่างนะครับอะไรเงี้ยฮะแต่เราเจอผีอำแล้วก็มีคุณน้าชายตอนนั้นคุณน้าชายก็ พอจะ มีความรู้ในด้านไสยศาสตร์ประสบการณ์บ้างท่านก็มานั่งทำพิธีนะท่านบอกดูท่านก็เหมือนกับสื่อนะฮะขอประทานอภัยที่เอาเรื่องส่วนตัวมาเล่าท่านก็เหมือนกับสื่อได้ท่านก็บอกโอ้ข้างล่างนี่ค่อนข้างแรง นะท่านก็มาทำพิธีนะฮะเอากระดาษเงินกระดาษทองมาปัดเต็มไปหมดเลยนะฮะทำไป2 ครั้งนะฮะแต่ผมก็เจอผมก็เลยแปลกใจผมก็เคยบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเนี่ยผมนอนแล้วผมขยับไม่ได้เลยไม่รู้เกิดอะไรขึ้น มันเหมือนกับโดนผีอำอะฮะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ว่าผมไม่เคยเจอเหตุการณ์ผมเคยเจอครั้งเดียวตอนอยู่ ตลาดสมเด็จเจ้าพระยาตอนนั้นผมยังเด็กมากเลยแล้วก็พอดีญาติผู้ใหญ่ผมเสียครับญาติผู้ใหญ่ผมเสียยังอยู่ที่วัดอนงแล้วเพิ่งน่าจะ พาบรรจุศพอะไรเสร็จแล้วก็ไปฝังอะไรที่ต่างจังหวัดเรียบร้อยที่แปะหุงเตาซัวที่ชลสระบุรีอะไรเงี้ยน่าจะไปฝังแล้วถ้าผมจำไม่ผิดแล้วพอดีคืนนั้นอ่ะ ในห้องนอนที่ชั้น2ที่ตลาดสมเด็จนะฮะ มีโต๊ะเครื่องแป้งของคุณแม่ที่ตอนแต่งงานนะฮะก็ซื้อกับคุณพ่อไม่ใหญ่มาก นะฮะแล้วคุณพ่อก็ตอนนั้นก็เดินสายไปวางบิลไปเก็บเช็คไปรับออเดอร์ไข่เยี่ยวม้าที่ภาคใต้คุณพ่อจะลงไปเดือนละครั้งผมก็นอนกับคุณแม่ตอนเด็กๆแล้วมีช่วงกลางคืนผมตื่นขึ้นมาผมก็ดันมองไปที่ โต๊ะเครื่องแป้งผมเจอญาติผู้ใหญ่ที่ผมเสียไปเนี่ยแต่ท่านมาแค่ครึ่งตัวนะฮะ แล้วก็เป็นแบบเห็นในรูปจีนเนี่ยเหมือนเป๊ะเลยแล้วก็รัดผมมาตาโบจมูกไม่มีนะฮะปากไม่มีแต่มาเป็นเขาหน้านะฮะแขนไม่มีท่านก็มานั่งมองหน้าผมอยู่ที่เนี่ยผมพูดขนลุกที่ โต๊ะเครื่องแป้งผมก็ตื่นขึ้นมาผมเห็นผมก็กลัวผมก็ปลุกอามาคุณแม่คุณแม่คุณแม่อาเหล่าม่ามา คุณแม่ก็บอกไหนไหนบอกนี่ โต๊ะเครื่องแป้ง ผมก็ชี้ไปท่านมาตั้งนานน่ะผมเห็นท่านตั้งนานคุณแม่ก็บอกไหนมาไม่เห็นเลยมีเหรอนี่โต๊ะเครื่องแป้งผมก็ชี้ไปผมยังจำได้เลย จนตอนหลังผมก็กลัวผมก็ปิดเอาผ้าคลุมเลยนะผมก็มาเหล่าม่ามา ท่านก็แม่คุณแม่มองไม่เห็นแล้วผมเห็นคนเดียวอะฮะแล้วอยู่กันแค่สองคนแม่ลูกแล้วคุณพ่อไม่อยู่ไปต่างจังหวัดผมก็กลัวกลัวเสร็จตอนเช้ามาเล่าให้อากงฟังคุณตาเจ๊ไกเจกนะครับที่อยู่ตลาดสมเด็จเจ้าพระยาอากงบอกเอามานี่มานี่ก็มาที่บ้านท่านตอนนั้นยังอยู่บ้านไม้อยู่แถวศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณชุมชนชาวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับจากบ้านคุณตาผมเดินไปศาลไม่เกิน 20-30 เมตรนะฮะ อากงก็เลย คุณตาก็เลยเรียกอาเฮาลื้อมานี่นะมาจุดธูปไหว้อาเหล่าม่าหน่อยนะบอกว่าอาเหล่าม่าถ้าเราทำอะไรผิดพลาดไปก็ให้อภัยอาสุงเกียด้วยนะฮะขอโทษนะแต่ว่าอย่ามาให้เห็นอีกเลยกลัว แล้วหลังจากนั้นไม่เคยเห็นอาเหล่าม่าอีกเลยครับ ตอนนั้นเห็นจะๆเลยนี่ในความรู้สึกผมเป็นเด็กนะครับแต่ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วผมจำได้เลยคุณแม่ผมอยู่ข้างๆผมเนี่ยอาม่าอาเหล่าม่ามานะฮะ แม่ของอากงนะครับแม่ของคุณตาอุ้ยผมเห็นว่าผมกลัวอาม่ามองไม่เห็นนะครับก็เลยแปลกนะเป็นประสบการณ์ที่เราเจอมาเล่าสู่กันฟังตอนเด็กๆนะครับแล้วก็พอย้ายมาที่บ้านเลขที่ ทาวน์เฮาส์ก็ไม่เคยเจอผีอำนะที่หมู่บ้านศิวไลที่ผมอยู่ปัจจุบันเนี่ยจรัญ 12เนี่ยแล้วก็ย้ายมาอยู่ห้องปัจจุบันแต่ห้องปัจจุบันผมเนี่ยมีท่านผู้รู้หลายๆท่านบอกว่าท่านเจ้าของที่ดินเดิมเนี่ยท่านเหมือนกับเป็นท่านเจ้าขุนนะครับแต่ท่านค่อนข้าง น่าเกรงขามนะฮะแล้วก็ใครๆก็จะบอกว่าบ้านที่ผมอยู่ปัจจุบันเนี่ยผู้รู้หลายๆท่านที่มีสื่อสารได้ท่านจะบอกว่าเจ้าที่แรงมาก แรงจริงๆนะฮะแรงสุดๆเลยถ้าใครบารมีไม่ถึงเนี่ยอยู่ยากมันเป็นบ้านคล้ายๆสามแพร่งกึ่งสี่แพร่งด้วยนะฮะอย่างท่านบอกว่าอย่างผมพออยู่ได้คุณพ่อคุณแม่อาจจะดวงแข็งสู้ผมไม่ได้แต่เวลาผมตกก็ตกเหมือนกันนะครับไม่ว่าตอนเพราะพอเราเด็กๆนั่นน่ะตอนเรามาอายุ30ต้นๆเนี่ยเรายังบารมีเยอะแข็งแรงใช่ไหมครับยังไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยไข้ยังพอสู้ได้แต่พอมาบั้นปลายเราแล้ววัยทองเราแล้ว50ตอนนี้เราอยู่ก็แย่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าท่านเจ้าที่ท่านแรงมาก ที่นี่แรงมากต้องหาบางทีมีท่านผู้รู้ก็บอกอาจจะต้องทุบแล้วสร้างใหม่หรือเปล่าหรือต้องทำยังไงผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่มาสร้างแล้วก็ไม่ได้ลงเสาเองไม่ได้ทำพิธีอะไรต่างๆอย่างเพื่อนบ้านที่มาทุบและสร้างบ้านที่ตอนนั้นทำบ้านผมพังเนี่ยท่านรื้อระบบใหม่หมดเลยเพราะบ้านติดกันรื้อระบบใหม่หมดลงเสาเข็ม ลึกตั้ง21เมตรนะครับ19ต้นหรือ17ต้นผมจำไม่ได้แล้ว19ต้นหรือ17ต้นเนี่ยโอ้ยนั่งห้องน้ำผมนั่งถ่ายอยู่เนี่ยกระดึ้ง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 ตามที่เวลาต่อเสาเข็มเลยนะฮะแล้วบ้านผมพังรั้วพังชั้น2ถล่มมาใส่บ้านตอนนั้นที่มีเรื่องมีราวโอ้ยลำบากมากเลยตอนนั้นนะฮะแล้วก็กว่าจะฝ่าฟันในเรื่องบ้านพังได้โอ้ยไปแจ้งทั้งตำรวจก็ไม่มีความคืบหน้าสุดท้ายต้องสู้ไปที่เขตไปกทมไปอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะเหนื่อยสายตัวแทบขาดอยู่บ้านก็ไม่ได้ใช่ไหมครับปัญหาเต็มไปหมดเลยนะแล้วหลังสุดก็เจอเฟอร์นิเจอร์มาทำโอ้โหกลิ่นแรงมากนอนอยู่ไม่ได้เลยเช้าๆบางทีรับปากนะฮะคนทำงานยังไม่ทัน7 โมงก็มานั่งเคาะถังปังปังปังเหมือนกับเตรียมจะผสมปูนเราอยู่เราก็ลำบากใช่ไหมครับตอนนั้นเราก็ที่มีข่าวแล้วก็ขอให้คุณอาหลายๆท่านช่วยหน่อยเถอะเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆแล้วก็ไปขอใครช่วยก็ไม่มีใครช่วยเลยนะฮะเราก็สู้แบบหัวเดียวกระเทียมลีบเลยนะฮะที่ผ่านประสบการณ์ตอนนั้นมานะฮะแต่ว่าบ้านปัจจุบันนี้ผม กับอยู่ทาวน์เฮาส์ในหมู่บ้านศิวไลไม่เคยเจอผีอำนะแต่ที่เจอผีอำจริงๆเนี่ยที่ย้อนกลับมาก็คือบ้านเลขที่ 90ที่อยู่ เจริญนครนะฮะ ซอย35แต่บ้านเลขที่86เนี่ยจะมีประสบการณ์จากพี่นางไม้แต่ว่าผมเคารพท่านอยู่แล้วนะครับเราก็เลยไม่มีปัญหาเพราะว่าเราไปเราก็กราบขอบคุณมีครั้งหนึ่ง วันนั้นพอดี คนงานที่บ้านผมเขาเคยมีเรื่องกับคนแถวนู้นนะฮะ แล้วพอดีตอนนั้นผมก็อายุยังไม่ได้ไปเมืองนอกอายุ10กว่าขวบผมก็อยากจะให้เขาพาไปดูหนังกลางคืนคุณพ่อไม่อยู่ก็อยู่กับคุณแม่แล้วก็มีพี่คนงานมานอนที่บ้าน นะฮะก็มีวันนั้นก็มีเหตุการณ์เพราะว่าเขาเคยมีเรื่องกับพี่คนงานที่บ้าน ผมเดินออกไปผมก็หวิวๆแล้วล่ะ ผมก็เลยบอกพี่นางไม้ช่วยผมด้วยพี่นางไม้ช่วยผมด้วยไปถึงปากซอยมีปัญหากันเขาวิ่งมาจะมาเล่นงานที่ผมก็โดนต่อยด้วยนะอะไรแต่ตอนหลังเราก็เคลียร์กันเรียบร้อยไม่เอาเรื่องอะไรกันใช่ไหมฮะแต่ผมก็ในใจผมก็ขอพี่นางไม้ช่วยผมด้วยพี่นางไม้วันนั้นจริงๆจะไม่ไปก็ได้นะฮะแต่ว่าเราว่าเหงาๆนะครับมีช่วงคล้ายๆจะปีใหม่คล้ายๆตรุษจีนนะฮะเราก็เลยไปก็พอดีชวนพี่เขาไปก็จะไปนั่งตุ๊กๆหน้าปากซอยก็มีเหตุการณ์ก่อนแต่ผมก็ไม่ได้เล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วเราก็บอกโอเคจบกันแค่นี้นะไม่เอาเรื่องกันเข้าใจกันผิดละกันถืออะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ลูกผู้ชายเราก็บอกไม่เป็นไรผมโดนต่อยด้วยนะไม่เป็นไรแล้วไม่ได้เล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังตอนนู้นใช่ไหมครับแล้วเราก็เจอกันก็ทักกันเหมือนกับปกติแต่ว่าผมในใจรู้สึกไม่ดีผม ก่อนเดินออกจากบ้านผมก็ท่องคาถาบอกไม่ได้ท่องอะไรก็บอกพี่นางไม้ ช่วยผมด้วยนะผมรู้สึกไม่สบายใจวันนี้ที่เดินระหว่าง จากในซอยจะออกไปเจริญนครผมก็ท่องพี่นางไม้ช่วยผมด้วยแล้วพอมีเหตุการณ์มันก็เลยจากหนักเป็นเบาได้ก็ผ่านประสบการณ์มาใช่ไหมครับแล้วก็มีประสบการณ์ต่างๆที่พี่นางไม้ นะฮะที่หลายๆท่านเจอก็เป็นประสบการณ์ชีวิตในช่วงหนึ่งนะครับในช่วงวัยรุ่นนะฮะแต่เราก็ผ่านพ้นมาได้แล้วแต่เราก็จริงๆก็บางทีก็เหงาๆพาคุณแม่ล่องขับรถกลับไปเจริญนครนะครับก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆสมัยก่อนนะฮะแล้วก็มีปัญหาเยอะนะฮะปัญหาต่างๆเต็มไปหมดเลยตอนหลังเราก็เลย ต้อง ขายแล้วก็ย้ายออกมาก็มีปัญหาเพื่อนบ้านปัญหาอะไรต่างๆที่เราเจอก็อาจจะมีหลายๆมันเป็นคอนฟ lict กันที่เกิดขึ้นในช่วงนู้นนะฮะแต่เราก็ผ่านประสบการณ์มาได้ และบางทีเหงาๆคุณแม่ก็บอกขับผ่านเข้าไปดูหน่อยสมัยก่อนนะฮะลำบากมากเลยน้ำท่วม ในซอยน้ำท่วม และริมซอยเนี่ยจะต้องมีเครื่องดูดน้ำมาดูดน้ำออกใช่ไหมฮะบางทีจะไปไหนมีช่วงน้ำท่วมใหญ่ๆกรุงเทพที่บ้านเอารถเข้าไม่ได้เลยครับต้องมาขอจอดแถวที่อื่นแล้วเช้าๆก็ก่อนน้ำขึ้นก็รีบมาขับเพื่อมันเอาของขึ้นนะฮะในบ้านในเบิ้ลโอ้ยน้ำท่วมเข้าบ้านนะคุณแม่ต้องนั่งวิทน้ำทุกเช้าขึ้นเช้าขึ้นเย็นกับพี่แม่บ้านบ้านเบิ้ลแต่ก่อนสมัยก่อนคุณพ่อคุณแม่ก็ทำ ปูวอลเปเปอร์อะไรเงี้ยร่วงหลุดหมดเลยนะฮะพื้นนี่เป็นพื้นขัดสมัยโบราณก็ยังดีพื้นไม่เป็นไรแต่ปลั๊กเบิร์กเกอร์เจ๊งหมดเลยน้ำท่วมมันนะฮะแล้วก็เราก็ต้องมานั่งปิดรั้วปิดประตูบ้านเป็นประตูเหล็กนะฮะที่เป็นประตูบานเหล็กก็ต้องหาไม้มาค้ำยันปิดไว้เอาซื้อดินน้ำมันมาเป็นก้อนๆมาเป็นเยอะๆเลยนะฮะมาอุดรอยรั่วไว้ตักน้ำออกเดี๋ยวมาน้ำเข้าก็ต้องตักออกคุณแม่ผมกลับมาจากเมืองนอกจากคุณแม่หลังๆเฮ้ยคุณแม่ทำไมผอมลงอ๋อน้ำท่วม <laughs> ท่านก็บอกเหนื่อยมากเลยนะครับนะครับเราก็ ผ่านประสบการณ์มาหลายๆอย่างนะครับมีทั้งเลวบ้างไม่เลวบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างนะฮะแต่เราก็พยายามพยุงมาผ่านประสบการณ์มาได้จากเหตุการณ์ต่างๆนะฮะเราก็ถือว่าก็ยังไม่พ้นเคราะห์ซะทีเดียวนะครับแต่ว่าผมก็พยายามทำนะอย่างคุณพี่เกษินีท่านสอนนะฮะแต่ผมยังไม่ได้ มันก็ติดปัญหาหลายๆเรื่องผมก็เลยไม่ได้ไป ถวายกระโถนนะครับแล้วก็ ถ้วยน้ำชา21ใบพร้อมข้าวสารนะครับแล้วก็หลอดไฟกับท่านพระอาจารย์สมหมายนะครับที่วัดเจ้ามูลนะครับยังไม่มีโอกาสนะฮะแต่ผมก็พยายามทำอย่างเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาผมก็ลองไอ้นี่ดูนะครับก็ มีการ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอพักสักครู่แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงท้ายนะครับพักสักครู่ครับ